ครับนายกันตพัฒน์ลิมสกุลคทากรนะครับ เด็กหญิงสุพรรษาขุนใหญ่ เด็กหญิงชยาภาสีบุญเรือง เด็กหญิงสาวิตรีส้มเอนะครับ คณะกองสีเขียวนะครับ มาในคอนเซ็ปต์กรีนารี สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ของ ภาคกลางนะครับ เปรียบดังป่าหิมพานต์เป็นที่อยู่ที่อาศัยของเหล่ากินรี และอย่างแรกนะครับ เริ่มด้วยขบวนของการต่อต้านยาเสพติดนะครับ ตามด้วยขบวนศิลปวัฒนธรรมของภาคกลางนะครับ ตามคำที่กล่าวไว้ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว และประกอบด้วยนะครับเอ่อเรือ
เออ
ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งวัฒนธรรมและแหล่งเศรษฐกิจของภาคกลางนะครับ
อะไรอ่ะ โอ้โห
สี เขียวชะ ขอ นำพา ชะ เชิญทัศนา มาชื่นชม ห้า ให้ ภาคกลาง
พ่อกับแม่ทำไมไม่เหมือนลูกเลยอะ
เป็นแหล่ง อุดม
ทำไมลูกสูงจัง
สมเกียรติ มรดกไทย